ค่ะ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ ดิฉันนางสุมาลีฐานวิเศษตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในนามกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นขอขอบพระคุณท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการถนนดีมีน้ำดื่มน้ำใช้ รวมใจสู้สาธารณภัยในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเครื่องจักรกล ชุดปรับเกรดผิวจราจรลูกรังและหินคลุกออกปฏิบัติงานโดยมีเป้าหมายรวมระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร สอง เพื่อส่งเครื่องจักรกล ชุดซ่อมปรับปลูกผิวจราจรลาดยางออกปฏิบัติงานโดยมีเป้าหมาย ปริมาณพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร สาม เพื่อส่งรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำแก่ราษฎร เครื่องสูบน้ำตลอดจนซ่อมแซมและพัฒนาบาดาล จำนวน สองร้อย บ่อเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ปัญหาภัยแล้ง ระยะเวลาดำเนินการ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อดำเนินการตามโครงการแล้วทุกถนนทุกสายจะใช้การได้ดีสามารถสัญจรไปมาได้สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วยิ่งขึ้นการซ่อมแซมและพัฒนาบ่อบาดาลสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภคได้ในระดับหนึ่ง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเปิดโครงการถนนดีมีน้ำใช้น้ำดื่ม รวมใจสู้สาธารณภัยและให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการลูกจ้างและพนักงานจ้างที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ